ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเพราะว่า อะไรครับ
ผม
ส่งที่ไหนเนี่ยโดนจับที่ไหนเนี่ยจับที่ไหน
เหมือนกับ
ที่ไหน
อันนั้นเอามา
เอามาไว้ไหน เอามาจากที่ไหนรู้ไหม
ผมไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วเอา
อันนั้นจ้างผมส่ง
จ้างมาเท่าไหร่
ผม
จ้างมาเท่าไหร่
5,000นะ
5,000 5,000แล้วอนันต์เอามาจากเอากัญชามาจากที่ไหน
ผมไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วเราไปเอามาจากไหน
มาจากอัน ผมไม่ทราบเหมือนกัน
เอาเราไปเอามาจากไหนต้องรู้ดิ เอามาจากไหนเนี่ยเอา
มาจากที่บ้านครับ
ที่บ้านตรงไหนบ้านเช่า
บ้านเช่าครับ
อ๋อบ้านที่เรา พาตำรวจไปค้นนะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวร้อยเวรสอบถามอะไรก็ว่าตามข้อเท็จจริงนะ ตามนั้นนะ
ลาย
ทำมานานแล้วยังฮะ
ครั้งแรก
ทำครั้งแรกพี่มีใครมีอะไรสอบถามไหม
พาไปขายใครอ่ะ พาไปส่งต่อให้ใคร
ก็
มันมีคนมาซื้ออยู่แล้วหรือว่าไง
ผมมาเอา
ลูกค้าประจำ
ครับผม
ตอนนี้ตั้งแต่8 โมง รถกระบะยี่ห้ออะไรสีแดง สีแดงอ่ะครับ ทะเบียนจำไม่ได้
ยกขึ้นมา โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงเดี๋ยวผมเดี๋ยวรอแล้วไปแป๊บนึงเดี๋ยวจบเดี๋ยวถามให้ด้วย
แต่ว่าแล้วบอกผู้กำกับ
นะ บอก
ไม่ว่า
บอกไปหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้เลย
ตัวทับปีนะ ไม่ได้เลย อะไร
ไม่
ไม่